สวัสดีเพื่อนนะครับที่กำลังรับชมนะครับช่องเกษตรแนวใหม่ไร่บัณฑูรนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาเบิ่งนะครับ ตัวด้วงนะครับที่กินโค่นต้นบักม่วงนะครับแล้วเฮ็ดให้บักม่วงตายนะครับ เมื่อกี้แต่งกิ่งมาแล้วมาถึงต้นนี้ก็เลยสังเกตเห็นนะครับ เศษ ไม้คล้ายๆกับขี้เลื่อยนะครับ อันนี้เป็น ห้อยที่ตัวด้วงกินนะครับ พาเพื่อนมาเบิ่ง นี่นะฮะผมใส่มีดถากออกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า ไอ้รอยที่เขากินได้แทนนะถ้าบ่สังเกตดีๆก็จะบ่เห็นนะครับเพราะว่าถ้าเรา ย่างผ่าน ไปเลยเราก็จะบ่เห็นนะครับ ห้อยที่กิน โอ้ขอโทษครับ ก็เป็นห้อยบ่ใหญ่ครับ ประมาณนี้นะฮะ สั่นจักหน่อยครับบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง นี่นะ ถ้าเขาสังเกตบ่ดีก็จะบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลย เนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นห้อยแบบนี้เขาก็ใช้มีดถากออกนะครับ อาจจะสั้นจักหน่อยนะครับ ข้างนอกแต่บ่มีห้อยหยังเท่าใดนะครับแต่ว่าข้างในเนี่ยเป็นขุยเบิดแล้วนะครับเป็นขี้ขุยเบิดแล้วนะครับ ห้อยเขากินแล้วก็ย่างรอบๆกินมาเรื่อยๆนะครับอยู่ใต้เปลือกนะฮะ เขาผิวเดียวนะครับ เขาหู้นึงนะครับฝังตัวไว้ตั้งแต่เป็นตัวอ่อนนะครับ แล้วก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ไปตัวใหญ่ในหันนะฮะเราไปสร้างบ้านอยู่ในหันนะครับสร้างห้างอยู่ในหัน รอที่จะเป็นตัว มีปีกแข็งนะครับคือยังแมงกอกเนี่ยแล้วก็ จังเจาะออกไปนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วถ้าเขากินปุ๊บแล้วก็จะเจาะแกนเข้าไปฝังเป็นไข่ไว้นะครับเจาะฝัง ไข่เป็นตัวไว้ นะ นี่เป็นตัวนะครับตัวด้วงนะ ที่กินผักม่วงนะครับให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีๆนะครับ บริเวณต้นผักม่วงเจ้าของนะครับถ้าเจอแผลคือยัง อ่าผมได้ เฉาะออกเมื่อกี้นะครับ นี่ เบิ่งกัน นี่นะครับตัว ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไปเรื่อยๆก็จะกินรอบๆนะครับรอบๆบริเวณเปลือกนะฮะเฮ็ดให้ รากบ่สามารถส่งอาหารขึ้นไปข้างบนได้นะครับต้นก็จะตายนะครับ อันนี้ก็เป็นห้อยที่กินแล้วนะครับ ตายแล้วก็ได้ตัดทิ้งนะครับ หลายต้นอยู่นะครับ นี่นะครับ แผลข้างนอกอาจจะดูบ่ใหญ่นะครับแต่ว่าข้างในน่ะเวอะเต็มที่แล้วนะครับ อันนี้เกือบรอบแล้วนะครับเกือบรอบต้นละอ่า ถ้าเราบ่เห็นบ่ได้สังเกตดีๆเขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นสีขาวๆตรงนี้นะครับ เป็นฮอยเก่านะครับ ที่กินแบบเมื่อกี้ละ เราแผลประสานกันแล้วนะครับ เริ่ม สนิทกันละ อันนี้ก็เป็นฮอยเก่านะครับ ฮอยเก่า เมื่อกี้กินมาหอยนี่แหละครับ เกือบรอบกันละนะครับ ลองสังเกตเบิ่งดีๆนะครับเพื่อนๆบางที่อาจจะอยู่สัก สามตัวสี่ตัวก็มีนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เลยก็จะกัดรอบๆต้น ม่วงก็จะตายในที่สุดนะครับ ยามยางผ่านก็ ถือมีดถือหยังไปเฉาะเบิ่งนะครับ วิธีการกำจัดครับบ่ได้ใส่ยาใส่หยังนะครับ เจอตัวแล้วก็ เจอฮอยแล้วเราก็มีด เฉาะเฉาะเฉาะเบิ่งนะครับ ถ้าเจอตัวก็ กำจัดซะนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการ ติดตามและการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ